ภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวจากโควิดยังคงลากยาวไม่จบครับ คนรุ่นใหม่ในจีนต้องเผชิญปัญหาเรียนจบสูง แต่ว่าหางานทำไม่ได้กันทั่วหน้า มีการประเมินครับว่าคนรุ่นใหม่จีนหนึ่งในห้าต้องตกงาน คนรุ่นใหม่เริ่มท้อและก็หมดหวัง บางคนยอมลดเงินเดือนตัวเองให้ต่ำลงกว่าที่ควรจะได้ หรือว่าบางคนก็เลือกหันหน้าไปเข้าวัดไหว้พระขอพรให้ตัวเองมีงานทำขณะที่รัฐบาลพยายามแก้ปัญหาด้วยการแนะนำว่าอย่าเลือกงานทำอะไรได้ก็ทำไปก่อน หรือว่ากระตุ้นให้คนรุ่นใหม่ออกจากเมืองใหญ่ไปสร้างเนื้อสร้างตัวตามชนบทแทน ซึ่งมันกลับยิ่งโหมความไม่พอใจจนมีการแสดงท่าทีต่อต้านรัฐบาลผ่านโซเชียลมีเดียออกมา ปัญหาแรงงานในจีนเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ การแก้ปัญหาของรัฐบาลจีนช่วยอะไรได้ไหม และการที่คนรุ่นใหม่เริ่มแข็งขืนต่อแนวคิดของรัฐบาลสะท้อนให้เห็นอะไรบ้างติดตามทั้งหมดได้ในรายการ Key Message ครับ ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนเปิดเผยนะครับว่าอัตราการว่างงานของคนอายุระหว่าง สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ ปีอยู่ที่ สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก่อนเดือนพฤษภาคมมันจะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาได้ทำลายสถิติเดิมซ้ำครับด้วยการเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนยังระบุอีกครับว่าในปี สองพันยี่สิบสาม จะเหลือชาวจีนที่มีงานทำเพียง เจ็ดร้อยสามสิบสามจุดห้า ล้านคน หรือเท่ากับว่าคนรุ่นใหม่ในจีนกว่า หนึ่งในห้า ต้องตกงานครับ โกลแมนแซก กลุ่มธนาคารเพื่อการลงทุนและกลุ่มหลักทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดใน Wall Street วิเคราะห์ปัญหาการว่างงานที่กำลังเกิดขึ้นกับคนรุ่นใหม่ที่จีนว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าหลักสูตรการศึกษาที่นักเรียนส่วนใหญ่เลือกเรียนดันไม่ตรงกับความต้องการในตลาดแรงงานที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลาครับซึ่งการเปลี่ยนที่ว่านี้มีรัฐบาลจีนเป็นปัจจัยสำคัญด้วยครับเห็นได้จากกรณีการเข้าควบคุมหรือว่ากวาดล้างแวดวงต่างๆโดยหน่วยงานหรือประเภทของบริษัทก็จะแตกต่างกันออกไปตามแต่ละช่วงเวลา เหมือนในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สถาบันกวดวิชาและการจ้างงานในแวดวงการศึกษากำลังมาแรง ส่งผลให้เยาวชนในตอนนั้นเลือกเรียนต่อในคณะศึกษาศาสตร์และการกีฬาเพิ่มขึ้นจากปี สองพันสิบแปด ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่รัฐบาลจะกวาดล้างสถาบันกวดวิชาทำให้ความต้องการจ้างงานในสายอาชีพนี้ลดลงทันทีครับ เวลาไล่เลี่ยกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง กระแสบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยี ไอ ที และเว็บไซต์ ตลาดออนไลน์ ก็จะรับความนิยมแทนที่งานด้านการศึกษา เหล่านักเรียนนักศึกษารุ่นถัดมาก็มองว่าการเรียนให้ตรงกับกระแสนี้จะทำให้ได้งานในบริษัทที่มั่นคง แต่ทว่ารัฐบาลจีนได้เข้ามาจัดระเบียบอาณาจักรอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่อย่างอาลีบาบารวมถึงบริษัทด้านเทคโนโลยีอื่นๆ ทั้ง Tencent เหวยป๋อ ซึ่งเดิมทีบริษัทเหล่านี้มีความต้องการจ้างงานคนหนุ่มสาวที่มีการศึกษาจำนวนมาก แต่ว่าเมื่อเกิดสถานการณ์นี้ขึ้น จึงต้องประกาศลดการจ้างงานลงทันทีครับ และช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด รัฐบาลจีนยังประกาศกวาดล้างบริษัทอสังหาริมทรัพย์กับแพลตฟอร์มอสังหาริมทรัพย์ออนไลน์ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม รวมถึงออกมาตรการควบคุมตลาดอสังหากำหนดเพดานขึ้นค่าเช่าใหม่ โดยระบุว่าทำเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ กระจายความรุ่งเรืองให้เท่าเทียมกัน ซึ่งส่งผลให้บริษัทอสังหาหลายแห่งต้องลดการจ้างงานลง ในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้กลุ่มคนที่อยู่บนความเสี่ยงสูงที่สุดก็คือคนหนุ่มสาวครับ เพราะว่ายังมีประสบการณ์ทำงานน้อย ยิ่งงานที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถลดลงเรื่อยๆแบบนี้ ปัญหาหนี้สินของผู้คนกับการขาดความเชื่อมั่นของภาคเอกชน จะฉุดรั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจจีน ขณะเดียวกันปัญหาแรงงานก็จะยังคงอยู่ต่อไป เพื่อลดอัตราการว่างงานของเด็กจบใหม่ รัฐบาลจีนจึงได้ออกแผน สิบห้า ประการเพื่อแก้ปัญหาด้านต่างๆและสนับสนุนคนหนุ่มสาวที่ต้องการทำธุรกิจเป็นของตัวเอง เชอร์ซาร์กาซีจาก China Beige Book มองว่ามาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐมีความสำคัญมากครับ และรัฐบาลจีนจะต้องเร่งฟื้นฟูธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีอยู่แล้วควบคู่ไปด้วย เพื่อให้ธุรกิจขนาดเล็กกับขนาดกลาง สามารถลงทุนต่อและมีกำลังจ้างงาน โดยรัฐบาลอาจจะปรับเปลี่ยนแก้นโยบายบางอย่างที่ทำให้ผู้คนสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจได้ง่ายขึ้น แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จีนจะมองว่าหนึ่งในทางแก้ปัญหาที่เหมาะสมที่สุด คือการกระตุ้นคนหนุ่มสาวที่กำลังว่างงาน ให้ออกไปจากเมืองใหญ่ ไปสร้างเนื้อสร้างตัวตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ข้อสังเกตนี้เริ่มพูดถึงมากขึ้น เมื่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เอ่ยถึงสถานการณ์การว่างงานในหมู่คนรุ่นใหม่ ด้วยการแนะนำให้เยาวชนในเมืองออกต่างจังหวัดเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและพื้นที่ในชนบท หลังจากนั้นในเดือนเมษายนที่ผ่านมาสีจิ้นผิงตอบจดหมายกลุ่มนักเรียนที่ทำงานในพื้นที่ชนบท ชมเชยเยาวชนที่ดิ้นรนต่อสู้กับปัญหาความยากลำบาก และหน่วยงานรัฐในมณฑลกวางตุ้ง ก็ได้เสนอทางออกต่อปัญหาการว่างงาน ด้วยการแนะนำให้ส่งคนหนุ่มสาวกว่า สามแสน คนไปยังพื้นที่ต่างๆในชนบทเป็นเวลา สองถึงสาม ปี อีกทั้งหนังสือพิมพ์ People Daily ยังเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของสีจิ้นผิงเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ บทสัมภาษณ์นี้สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างครับ โดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ที่รู้สึกไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของผู้นำจีน และตอกย้ำว่าสมมติฐานเรื่องรัฐอยากส่งคนรุ่นใหม่ออกไปต่างจังหวัดอาจเป็นเรื่องจริง ในบทสัมภาษณ์มีการดึงคำพูดบางช่วงบางตอนของสีจิ้นผิงมาทำเป็นคำขวัญ เช่นประโยคที่บอกว่าความสำเร็จหลายครั้งในชีวิตที่ผ่านมาส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากความยากลำบากในวัยเด็ก นอกจากนี้สีจิ้นผิงยังเล่าถึงประสบการณ์ของตัวเองในยุคปฏิวัติวัฒนธรรม คนหนุ่มสาวจำนวนมากถูกเกณฑ์ไปใช้แรงงานทำไร่ทำนาที่ชนบท และเกิดการจับสังเกตว่าประธานาธิบดีจีนจะพูดถึงความขมขื่นและความยากลำบากในการใช้ชีวิตมากถึง ห้า ครั้ง คนหนุ่มสาวบางส่วนมองนะครับว่าคำแนะนำของสีจิ้นผิงที่พูดถึงชีวิตที่ยากลำบาก การดิ้นรนในช่วงวัยเด็กในพื้นที่ชนบท ภายใต้กรอบเวลากับยุคสมัยที่แตกต่างกับปัจจุบันนั้นมันล้าหลังเกินไปครับ ชาวเน็ตบางคนถึงขั้นตั้งคำถามว่าทำไมผู้ใหญ่มักจะชอบให้เด็กมีชีวิตที่ลำบากเหมือนตัวเอง ทั้งที่ความเจริญของเทคโนโลยี ความเจริญทางเศรษฐกิจ การเข้าถึงสาธารณูปโภค และการศึกษาในจีนมันดีขึ้นกว่าเดิมมาก จะดีกว่าไหมถ้าเยาวชนคนรุ่นใหม่ไม่จำเป็นต้องไปเผชิญชะตากรรมที่ยากลำบากแบบนั้นอีกต่อไป ผู้ใช้โซเชียลมีเดียบางส่วนแสดงความคิดเห็นว่าพวกเขาตั้งใจเรียนอย่างหนักเพื่อให้ได้เข้ามหาวิทยาลัยในฝัน ได้เรียนในสาขาวิชาที่ตรงกับความถนัด เพื่อเบิกทางไปสู่อาชีพที่มั่นคง แต่ผู้นำจีนเหมือนกำลังจะบอกให้คนรุ่นใหม่อดทนไปก่อน อดทนกับค่าแรงที่สวนทางกับความสามารถ อดทนทำงานที่ไม่ตรงกับคุณสมบัติ หรือว่าทำงานล่วงเวลาติดต่อกันนานๆ ไคเซินคุนนักวิเคราะห์การเมืองโพสต์ทวิตเตอร์ตั้งคำถามต่อบทสัมภาษณ์ดังกล่าวรวมถึงสถานการณ์การว่างงานที่น่าเป็นห่วงในจีนนะครับว่าทำไมสีจิ้นผิงถึงต้องการให้คนหนุ่มสาวทิ้งชีวิตทิ้งความมั่นคงแล้วหันไปหาชีวิตที่ลำบากและทุกข์ทรมานการกระทำนี้คือการดูถูกคนรุ่นใหม่ กราฟิกดีไซเนอร์ดีกรีปริญญาโทคนหนึ่งให้สัมภาษณ์กับนิวยอร์กไทม์ว่าเธอรู้สึกหมดหวังกับการหางานเธอส่งเรซูเม่ไปมากกว่า สามสิบสอง แห่งโดยหวังว่าตัวเองจะได้รับเงินเดือนราว เจ็ดพัน หยวน แต่สิ่งที่ได้รับคือการเสนอค่าตอบแทนเพียง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย หยวน โดยไม่มีสวัสดิการใดๆ บริษัทหลายที่อาจให้เงินสูงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ต้องแลกกับการทำงานที่นอกเหนือจากตำแหน่ง เช่นการเป็นกราฟิกที่เป็นเซลล์ไปด้วย ขณะที่หญิงสาวอีกคนในเซี่ยงไฮ้ที่เรียนจบปริญญาโทด้านผังเมืองมา ระบุนะครับว่าอาศัยอยู่ในห้องขนาด เก้า ตารางเมตร เธอส่งเรซูเม่กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ฉบับ แต่ไม่สามารถหาตำแหน่งงานที่ตรงกับการศึกษาของตัวเองได้ และตอนนี้มีรายได้ต่อเดือนไม่ถึง ห้าพัน หยวนจากการสอนพิเศษ สำนักข่าวนิวยอร์กไทม์เขียนบทความวิเคราะห์การกระทำของรัฐบาลจีนที่พยายามกำหนดทิศทางความคิดของประชาชนและปลูกฝังค่านิยมบางอย่าง เช่นการทำแคมเปญรณรงค์ให้คนรุ่นใหม่ทำงานหลากหลาย เช่นค้าขายออนไลน์ เป็นคนส่งของ ส่งอาหาร เก็บขยะไปขายเพื่อรีไซเคิล ไปจนถึงการทำสวนทำฟาร์ม ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ คล้ายกำลังบอกว่าคนรุ่นใหม่อย่ามัวแต่รองานที่ใช่ อย่ามัวแต่รอแต่งานที่ตรงกับสายอาชีพที่ร่ำเรียนมา พยายามกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่ละทิ้งความภาคภูมิใจในการศึกษาของตัวเอง ถอดชุดครุยทิ้งใบปริญญา และหันมาทำงานอะไรก็ได้ไปก่อน แต่สำหรับกัวนักวิเคราะห์ข้อมูลในเซี่ยงไฮ้ระบุว่าเขาว่างงานตั้งแต่กลางปีก่อน โฆษณาที่ว่านี้ส่งผลต่อความรู้สึกเขาไม่น้อย กัวไม่อยากโทษว่าเป็นความผิดของโรคระบาด หรือว่าเป็นเพราะพรรคคอมมิวนิสต์จีน แต่คิดว่าเพราะว่าตัวเองโชคไม่ดีและไม่เก่งพอเลยหางานทำไม่ได้ กัวเล่าว่าได้ยกเลิกบริการต่างๆ เช่นเลิกเล่นเกม ยกเลิกสมาชิกแพลตฟอร์มดูหนังฟังเพลง เริ่มทำงานเป็นพนักงานส่งอาหารวันละ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมง แต่ถึงจะเลิกสิ่งที่คิดว่าเป็นของฟุ่มเฟือย และทำงานหนักติดต่อกันหลายชั่วโมง แต่เขาทำเงินได้เพียงแค่ ห้าพัน หยวนต่อเดือน สุดท้ายก็ตัดสินใจลาออก เพราะว่าเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก นิวยอร์กไทม์คาดการณ์ว่าจริงๆแล้วปัญหาขาดแคลนตำแหน่งงานไม่ใช่ความผิดของคนรุ่นใหม่ครับ แต่เป็นความผิดพลาดในการบริหารจัดการของรัฐมากกว่า โดยเฉพาะช่วงที่โควิดกำลังระบาดหนัก แต่มีวิธีรับมือที่ไม่ดีพอ ประกอบกับการแทรกแซงกิจการ ปราบปรามกิจการประเภทต่างๆ และกฎหมายบางฉบับที่เข้มงวดจนเกินไป ส่งผลให้ผู้ประกอบการธุรกิจทำธุรกิจได้ยากขึ้น ตามมาด้วยการหดตัว การปิดตัวที่ไม่ทำให้เกิดการจ้างงานเท่าที่ควร ตอนนี้ปัญหาเรื่องการว่างงานของคนรุ่นใหม่ในจีน ถูกตีคู่มาพร้อมกับค่านิยมหนึ่งที่เคยได้รับความนิยมมากเมื่อสองปีก่อน ค่านิยมนั้นเรียกว่าทางผิง หรือว่าการนอนราบ เป็นคำแสลงอธิบายถึงการกระทำที่เอื่อยเฉอย ไม่ต้องการแข่งขันกับใคร ไม่อยากทำงานหนัก ไม่ต้องการสะสมเงินทองหรือว่าความมั่นคงในชีวิต ไม่รีบร้อนมีบ้านมีรถสร้างครอบครัว แต่อยากจะมีชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่วิ่งไปตามกระแสทุนนิยม ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนันฟังเดลี่ สื่อของรัฐบาลจีน เผยแพร่บทความที่พาดหัวว่าทางผิงเป็นเรื่องน่าละอาย และสำนักข่าวซินหัวก็ส่งเสริมแนวคิดนี้ผ่านการตอกย้ำว่าการต่อสู้เองก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง คนรุ่นใหม่โชคดีขนาดไหนที่ได้มีส่วนร่วมต่อสู้เพื่อฟื้นฟูชาติ นักวิเคราะห์สังคมมองนะครับว่าค่านิยมนอนราบที่กำลังส่งต่อไปเรื่อยๆในสังคมจีน อาจเป็นการต่อต้านทุนนิยมแบบไกลๆ เพราะว่าพวกเขาไม่สนใจการแข่งขันในตลาดแรงงาน ไม่วิ่งตามการกระตุ้นของรัฐบาลที่อยากให้เยาวชนทำงานเพื่อขับเคลื่อนสังคม ไม่สนใจอะไรที่รัฐบาลอยากให้ประชาชนให้ความสำคัญอีกต่อไป แนวคิดแบบถางผิง ยังเชื่อมกับการทำงานฟรีแลนซ์ เน้นทำงานตามความสนใจ ไม่ต้องติดกรอบอยู่กับกฎเกณฑ์ของบริษัทในฐานะพนักงานประจำ แต่คนรุ่นใหม่บางรายให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศครับว่า สิ่งที่พวกเขากลัวที่สุดไม่ใช่การได้เงินเดือนน้อย แต่การไม่ได้รับสวัสดิการอย่างที่ควรจะเป็น การขาดโอกาสในการได้รับทักษะใหม่ๆต่างหาก คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด และกำลังจะเกิดขึ้นในประเทศจีน นอกจากนี้คนหนุ่มสาวได้สะท้อนความท้อแท้ เพราะว่าหางานที่เหมาะสมกับความสามารถของตัวเองไม่ได้ ผ่านมีมล้อเลียนต่างๆ เช่นมีมของกงยี่จิ ที่ปรากฏเป็นครั้งแรกบนเวยป๋อในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม โต้ตอบรายการหนึ่งของสถานีวิทยุโทรทัศน์กลางแห่งประเทศจีน หรือว่า ซี ซี ที วี ที่มีเนื้อหากล่าวโทษ กงยี่จิ ว่าเป็นเพราะเขาไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับบริบททางสังคม ชายดังกล่าวจึงมีชีวิตที่น่าเศร้า กงยี่จิคือตัวละครในเรื่องสั้นที่เขียนขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้า พันเก้าร้อยสิบเก้า ครับ เขาเป็นนักปราชญ์อวดดีที่มีชีวิตล้มเหลว ปรับตัวให้เข้ากับสังคมก็ไม่ได้ ซ้ำยังไม่สามารถสอบเข้ารับราชการได้อีก กงยี่จิเลยเป็นชายยากจน และมักถูกผู้คนในโรงเตี๊ยมหัวเราะเยาะอยู่เสมอ เวลานี้ตัวละครที่ดูเหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต กลายเป็นรหัสลับของคนรุ่นใหม่ ที่ใช้แสดงความไม่พอใจกับสภาพสังคมที่ตัวเองเผชิญอยู่ เมื่อมีมของกงยี่จิได้รับความนิยม สื่อของรัฐบาลพยายามโต้กลับด้วยการเผยแพร่บทความและสารคดีที่มีเนื้อหาวิพากษ์วิจารณ์เยาวชนบางคนที่จู้จี้จุกจิกเกี่ยวกับงานที่อยากจะทำมากจนเกินไป เช่นบทความที่โพสต์เมื่อต้นปีใน WeChat ระบุว่าสันนิบาตเยาวชนคอมมิวนิสต์เรียกร้องให้นักศึกษาจบใหม่ ถอดชุดนักศึกษา ม้วนกางเกงขึ้น และลงไปที่ทุ่งนา เมื่อมีการปะทะกันทางความคิด จึงเกิดการคาดการณ์ต่อว่า แม้การตอบโต้ของคนรุ่นใหม่จะเคลื่อนไหวผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เป็นหลัก แต่ด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในสังคม ยังมีคนตกงานอยู่จริง มีคนเดือดร้อนเพราะสภาพเศรษฐกิจอยู่จริงๆ ก็จะยิ่งทำให้ความนิยมของสีจิ้นผิงลดลงเรื่อยๆหรือไม่ แม้หลายคนเลือกที่จะนอนราบ แต่บางคนที่ชีวิตยังคงมีภาระไม่สามารถใช้ค่านิยมนอนราบได้เหมือนคนอื่นๆ เลยยังคงต้องดิ้นรนทำทุกวิถีทางเพื่อหางานทำอยู่ ขณะเดียวกันก็รู้สึกหมดหวังหมดหนทาง จึงเริ่มมองหาอะไรบางอย่างที่ช่วยปลอบใจตัวเองได้ และกิจกรรมหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากขึ้นในหมู่วัยรุ่นจีน ก็คือการเข้าวัดไหว้พระเพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ รอยเตอร์ระบุครับว่าสิ่งที่คนรุ่นใหม่ขอเป็นอันดับต้นๆ คือการขอพรเรื่องงาน ตามมาด้วยการเงิน พวกเขาเข้าไปยังวัดต่างๆ ทั้งวัดแบบพุทธและลัทธิเต๋า เพื่อขอให้ได้เข้าโรงเรียนที่หวัง ขอให้ได้งานทำ และขอให้รวยแบบชั่วข้ามคืน ข้อมูลจากเว็บไซต์ท่องเที่ยวชูน่าและ ทริป ดอท คอม เปิดเผยนะครับว่าปีนี้คนจีนค้นหาการเข้าวัดเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง สี่ เท่า และครึ่งหนึ่งของคนที่เซิร์ชหาวัดก็เป็นคนในวัยช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีครับ ไม่ไปเรียนไม่บ้างาน แค่จุดธูปอย่างเดียวก็พอ แล้วเยาวชนเผาเครื่องหอม กลายเป็นวลีที่ถูกใช้แพร่หลายตั้งแต่ต้นปีครับ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจีน ตอกย้ำถึงกระแสการไหว้พระขอพรเสริมโชค พยายามหลีกหนีความเป็นจริงที่โหดร้ายในสังคม นักวิเคราะห์จากนานจิง Security บริษัทนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ของจีน แสดงความคิดเห็นต่อเทรนด์ที่กำลังเกิดขึ้นในคนหนุ่มสาวว่า เพราะความกดดันเกี่ยวกับการเรียน การงาน การแต่งงาน เงินทองและความสัมพันธ์ ส่งผลให้คนรุ่นใหม่จำนวนมาก หันมาใช้วัฒนธรรมดั้งเดิม อย่างการสวดมนต์ขอพร เพื่อคลายความกังวลจากความกดดันในชีวิต ส่วนด้านบรูซแปง หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์และฝ่ายวิจัยของ เจ แอล แอล Greater China บริษัทด้านอสังหาริมทรัพย์ และการบริหารจัดการการลงทุน มองว่าจีนอาจจะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูความเสียหายทางเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากโรคระบาด และความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างประเทศที่ส่งผลต่อการค้า แม้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าจีนอาจต้องใช้เวลาอีก สองถึงสาม ปีเพื่อฟื้นฟูสถานการณ์ที่ย่ำแย่ แต่ทว่าเหล่าคนรุ่นใหม่อาจไม่สามารถที่จะรอได้นานขนาดนั้นครับ รัฐบาลจีนจำเป็นต้องเร่งแก้ไขปัญหาแรงงาน และปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้น และวิธีแก้ปัญหาจะต้องไม่ทำให้เกิดการต่อต้านจากคนรุ่นใหม่ด้วย เพื่อสมานรอยร้าวทางความรู้สึกระหว่างรัฐกับประชาชน ควบคู่กับการกระตุ้นและผลักดันให้สังคมกับเศรษฐกิจเดินหน้าไปพร้อมกันได้ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message นะครับ มีการแลกเปลี่ยนความเห็น และก็ข้อมูลดีๆกับเรามาอย่างต่อเนื่อง ถ้าชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ